สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของกรกฎลัคนากรกฎนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นกรกฎในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะเราจะอ่านสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์นิดหน่อยส่วนเต็มๆนะคะเราทำคลิปแยกไว้แล้วสามารถไปดูได้นะคะโอเคกรกฎเดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลย มาค่ะกรกฎเปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวกรกฎอืม จากหน้าไพ่นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะไนท์ถือไม้เท้าขึ้นมาในตัวตนของคุณนะคะเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ตัวคุณเองค่อนข้างมีความกระตือรือร้นหรือว่าเรียกว่าอยู่ในจุดที่เป็นชีพจรลงเท้าก็ได้นะคะหลายๆท่านถ้า plan ไว้นะคะว่าจะสมัครงานใหม่นะคะมีโอกาสได้สมัครงานใหม่แล้วถ้ายิ่งเป็นงานที่เป็นสายงานใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำ นะคะมีความไม่ถนัดอยู่โอกาสที่จะได้เรียนรู้สูงโอกาสที่จะได้เติบโตมีนะคะแล้วก็ในหลายๆท่านที่เป็น plan มี plan การเดินทางไว้ นะคะก็จะได้เดินทางอย่างที่ตั้งใจไว้หรือได้เดินทางมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ในเรื่องของการเงินขึ้นหกไม้เท้านะคะ เอ่อดีลที่คุณดีลไว้นานแล้วอะ ที่มันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะได้นะคะลูกค้าคนที่ติดเงินไว้นะคะที่เคยให้เครดิตกันไว้อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้รวมถึงโปรเจกต์อะไรก็ตามที่คุณ plan ไว้แล้วดีลมานานแล้วล่ะแล้วก็ยังไม่ได้สักทีก็มีเกณฑ์ที่จะได้บางท่านนะขายที่ได้นะลาภะขึ้นเป็นไพ่เป็นไพ่ The Empress นะคะ บางตำราเป็นพระแม่ธรณีบางตำราเป็นพระแม่โพธิ์ศพ นะคะถ้าในทางเทพฮินดูก็นั่นแหละที่รู้ๆกันพระแม่ลักษมี อะไรแบบเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้ เนาะ สิ่งที่พอได้มาเนาะ ด้วยช่วงระยะเวลานี้ชาว กรกฎคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยไปหกเหรียญขึ้นมานะคะบางท่านสงเคราะห์ญาตินะคะสงเคราะห์ญาตินะคะช่วยเหลือ support ดูแลที่บ้านดูแลครอบครัวคนใกล้ตัวนะคะ ในจังหวะตรงนี้พอขึ้นหกเหรียญในตำแหน่งสหัชชะแล้วตำแหน่งปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญ ถ้าคุณทำธุรกิจกับคู่ ถ้าทำธุรกิจกับคู่ทำธุรกิจกับ partner เงินดีนะ เจ็ดเหรียญเนี่ยเงินเข้าตลอดเลย นะคะเงินเข้าตลอดเลยแต่ถ้า แต่ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจกับคู่เจ็ดเหรียญตรงนี้มันสามารถหมายถึงคู่เรากำลังอยู่ในช่วงที่มีรายได้หารายได้ดีหรือในบางในบางเกณฑ์คือเสียเงินไปกับคู่ เสียเงินไปกับคู่ เป็นเกณฑ์แบบนั้นได้นะคะ เพราะว่าในตำแหน่งหนึ่งถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาในตำแหน่งอริ นั่นแปลว่าถ้าจะเสียเนี่ย เสีย เสียเงินได้ เสียเพราะความรู้สึก เสียเพราะเสน่หา เสียเพราะรัก เสียเพราะรู้สึกว่า ต้องให้ ไม่ได้จำเป็นนะ แต่รู้สึกว่าต้องให้ นะ อ่ะ ต่อมาพันธุขึ้นไพ่สี่ถ้วยนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณจะอยู่กับคนที่มีความ ไม่ถูกอกถูกใจ ไม่สบายใจ คนแถวบ้าน คนที่บ้านจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย อืม ในเวลาเนี้ย มันจะเป็นความรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ที่ที่มีความสุขของคุณ มันถึงเป็นไพ่ที่ขึ้นเป็นไนท์ถือไม้เท้าเหมือนคนอยากออกจากบ้านตลอด ไม่อยากอยู่ประจำที่ตลอด อืม บางท่านมีประเด็นกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน แต่บางท่านรู้สึกว่าบ้าน ทำไมรู้สึกเราเบื่อบ้านจัง อยากเปลี่ยนบ้าน อยากย้ายบ้าน หรือแบบ ช่วงระยะเวลากลับมานอนที่บ้าน มันก็ไม่ ไม่มี inspire อะไรขึ้นมากับตัวเราได้เลย อะไรประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งไพ่วินาศขึ้นเป็นไพ่แปดถ้วยเนี่ย พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารู้สึกว่าณพื้นที่งานหรืออะไรที่เราทำอ่ะ มันยังไม่สามารถทิ้งได้อ่ะ พี่ว่าคุณไปพักก่อนดีกว่า หาช่วงระยะเวลาเหมือนแบบ อ่ะ ช่วงนี้เรารู้สึกบ้าน บ้านเราไม่น่าอยู่ บ้าน บ้านเขาอยู่ของเขาปกติมาอยู่แล้ว อาจจะไป อ่ะ ช่วงนี้ลองใช้ gift voucher ซิ ไปพักที่โรงแรมไหม หรือว่าไปพักที่สถานที่ จังหวัดใกล้ๆ ที่ปลอดภัย แล้วก็เดินทางทำงานได้ง่ายสะดวก มีอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าไปที่ support lifestyle ชีวิตเรา ให้ไปหา inspire จากตรงนั้น เพราะว่าในตำแหน่งที่ที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นตำแหน่งกัมมะเนี่ย มันคือตำแหน่งจังหวะที่คุณกำลังจะมีโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเข้ามาให้คุณได้ใช้ ความสามารถอย่างเต็มที่ แล้วมันจะเป็นบันไดขึ้นไปสู่จังหวะที่มี inspire มากขึ้นในชีวิตของคุณ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งเครียด ให้ไปแก้ไขด้วยวิธีประมาณนี้ดูนะคะ จะช่วยได้ เพราะว่าสิ่งที่จะเข้ามาทดสอบคุณเนี่ยนอกเหนือจากตำแหน่งมรณะที่ขึ้นเป็นไพ่เจ็ดดาบเนี่ย ระวังพี่มิตรทั้งหลายหลาย ระวัง romance scammer ระวังคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนไม่จริงใจได้ และมีเกณฑ์ที่จะเจอคนฉกเงินคุณไปได้นะ ตำแหน่งสุภะที่ขึ้นเป็นคิงถือดาบเนี่ย เรามาระวังคนที่มีอายุมากกว่า คนที่ มีตำแหน่งสูงกว่ามากกว่า ขึ้นคิงถือดาบนั่นแปลว่าเขากำลังจับตามองคุณอยู่ นะคะ จับตามองคุณอยู่ เล็งแลคุณอยู่ ดูคุณอยู่ ระมัดระวังเกณฑ์มีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับคนกลุ่มเหล่านี้ด้วย เด็กถือถ้วยขึ้นมาตำแหน่งตรงนี้พี่ว่าจริงๆชีวิตคุณน่ะมันอยู่ในจุดที่คุณสามารถสรรหาความเรียบง่ายหรือหาพลังงานดีๆได้รอบตัว แต่ something บางครั้งเนี่ย ไนท์ถือไม้เท้าขึ้นมาในตำแหน่งตัวตนบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งเรียบง่ายในชีวิตเรามันขาดคำว่าความตื่นเต้นความท้าทายหรือเปล่า ไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นช่วงนี้ที่ขึ้นมาบ่งบอกคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าลองดูซิว่าอันนี้มันคือตัวตนเนื้อแท้ของเราไหม เพราะว่าถามจริงๆว่าด้วย คนที่เป็นกรกฎลัคนากรกฎอะดาวประจำตัวคุณน่ะมันคือดาวจันทร์ ดาวจันทร์ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ดาวค่ะไม่ใช่ดาวของความโลดโผนโจนทะยานอยู่แล้วนะ เป็นดวงดาวของจริงๆมันเป็นดวงดาวของความ อยู่เย็นๆง่ายๆสบายๆแต่ข้อเสียของดาวจันทร์คือสภาวะความโลเลลังเล เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเรารู้จักตัวตนของเราเองแล้วเราต้องรู้ให้ได้ว่าตอนเนี้ยฉันเป็นอะไรเนี่ย ฉันเป็นอะไรฉันแตกต่างจากเดิมยังไง เรียกสติตัวเองขึ้นมาแล้วก็ถามตัวเองให้ได้ค่ะว่า แล้วไอ้สิ่งที่เราดำเนินอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่เรามีอะไรที่จะต้องทำบ้างเพราะกรกฎถ้าคุณหมด passion หรือคุณไม่มีอารมณ์จะทำพี่รู้สึกว่าคุณไม่ทำอะไรเลยอะ อืม แต่เรายังต้องหายใจอยู่แต่ชีวิตเรายังต้องดำเนินต่อ ยังมีอะไรหลายอย่างที่รอการตัดสินใจหรือรอการทำงานจากตัวเราอยู่ อืมประมาณนี้ลองดูนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเหรอ เจ็ดดาบเนี่ยถ้าเป็นไปได้ เจ็ดดาบบางทีนะ มันสามารถหมายถึงการป่วยแต่เราไม่รู้ว่าเราป่วยด้วยโรคอะไรได้ด้วยอะแต่พี่แอบมีความรู้สึกว่าให้ใช้ให้ใช้การตรวจแบบละเอียดมากขึ้น อืมจากเจ็ดดาบถ้าป่วยนะคะ อยากลองให้ตรวจเหมือนแบบไม่ได้ตรวจแบบละเอียดมานานละลองตรวจดูซิค่าเลือดเป็นยังไงค่าน้ำตาลเป็นยังไง ค่าไขมันเป็นยังไงอ่ะตรงนี้เป็นยังไงเส้นเลือดเป็นไงเราจะได้ปรับ วิธีการใช้ชีวิตการกินหรืออะไรของเรา นะคะลองดูลองดู แต่ในตำแหน่งพอขึ้นเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นแปลไอ้ความเบื่อเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ในช่วงประเดี๋ยวประดาวนี่แหละในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยแหละเดี๋ยวหลังจากพ้นกุมภาเข้ามีนาหรือใกล้ๆที่ดาวพฤหัสจะย้ายอะไรเงี้ยมันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นเพราะเนี่ยเป็นไพ่เป็นไพ่ของการมี inspiration มากขึ้นคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆได้มากขึ้นเนาะกรกฎโอเค ไปดูกัน ไพ่แนะนำกรกฎค่ะ มีหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยขึ้นมาเหมือนหนึ่งถ้วยนี้เลย มีไพ่อพยพลี้ภัย อืม เนี่ย ไพ่ของการโยกย้ายนะคะ แล้วก็มีไพ่ล่อลวง เนี่ย เหมือนเจ็ดดาบ หน้าไพ่ให้ระมัดระวังคุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่พูดไม่จริงกับคุณได้สูงมาก อืม แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่หวังผลประโยชน์จากเรา ซึ่งเอาผลประโยชน์มาล่อ เอาความรักความสัมพันธ์หรืออะไรมาล่อได้เลยนะ จากในหน้าไพ่ใบนี้ แนวทางแก้ไขถ้าเรามีความรู้สึกเราเจอกับคนที่ทำแบบทำลายตัวเราอะไรเงี้ย ลี้ภัยนะคะ หาความรักครั้งใหม่ คุณมีเกณฑ์ที่ได้เจอความรักครั้งใหม่ได้อยู่แล้ว มีคนรอ support มีคนรอที่จะมอบความรักให้กับคุณนะ รอที่จะมอบพื้นที่ดีๆให้กับคุณนะ ผ่านตรงนี้ไปให้ได้ ถ้ามีความรู้สึกเอาใจออกไม่ได้ เอาตัวเองออกไปสัมผัสกับอย่างอื่น เอาตัวเองออกไปเจอกับอย่างอื่น อย่า อย่าวางตัวเองไว้กับที่ เพราะถ้าคุณวางตัวเองไว้กับที่ตอนนี้ ไม่ขยับเขยื้อน ไม่ ไม่มูฟ ไม่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายเนี่ย เราจะห่างจากสิ่งล่อลวงตรงนี้ยากมาก ประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ชาวกรกฎลัคนากรกฎเนาะในเดือนกุมภาพันธ์นะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ